ข่าวค่ำ
F M ninety-one Trafficpro.
เอาละค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะ ยี่สิบนาฬิกากับอีกแปดนาทีค่ะกลับมาติดตามกันต่อนะคะสำหรับนะข้อมูลข่าวสารที่สวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ตอนนี้ไลฟ์กันเรียบร้อยแล้วในช่วงของยำข่าวค่ำอยู่กับคุณตั้มนพรัตน์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหนูนาครับสวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับอ่ะไลฟ์กันเช่นเดิมห้าช่องทาง
ค่ะ
add มาที่ FM เก้าหนึ่ง Trafficpro นะฮะกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งติดตามกันด้วยนะครับอืม
ค่ะเหตุการณ์ที่เรายังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะก็คือการเร่ง ให้การช่วยเหลือนะเหตุคนงานที่พลัดตกลงไปในหลุมซึ่งลึกน่าจะประมาณสักสิบเก้าเมตรได้นะอยู่ในพื้นที่โครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มจุดนั้นจะเป็นบริเวณระหว่างหลานหลวงซอยหกแล้วก็หลานหลวงซอยแปดนะพื้นที่เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักเที่ยงครึ่งประมาณนี้ตอนนั้นกำลังจะพักเที่ยงพอดีแล้วก็
ครับ ใช่ ครับ อืม ครับ
ผู้ที่พลัดตกลงไปเนี่ยเป็นคนที่คุมหัวเครื่องจักรอยู่ตรงนั้น
อืม
แล้วปรากฏว่าก็คือกำลังจะเหมือนน่าจะกำลังจะก้าวเดินออกจากตรงนั้นแหละ
ครับ
ปรากฏว่ามันลื่นเพราะด้วยสภาพดินไงฝนก็ตกกันต่อเนื่องทุกวันเลยตกมากเมื่อเช้านี้ก็ตกมันก็เลยนั่นแหละตกลงไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนร่วมงาน
อืม ใช่ครับ
สี่ถึงห้า คนที่อยู่ตรงนั้นนะคะ
ใช่ครับผม
อืม
ก็ คือเจ้าหน้าที่ภายหลังรับแจ้งอ่ะ ก็ไปก็ไปเข้าไปในพื้นที่แล้วอย่างตำรวจโครงการพระราชดำริเองเนี่ยที่เข้าไปในเบื้องต้นก่อนก็คือ
ค่ะ
พยายามที่จะช่วยเหลือ
ค่ะ
คือเอาดินที่มันกลบอยู่อะพยายามออกแต่ว่ามันก็ไม่เป็นผลเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องมีการสนับสนุนเรื่องของใช้ อุปกรณ์รถแบ็คโฮอะไรต่างๆเข้าไปใช่ไหมแต่ก็การทำงานค่อนข้างจะเป็นไปด้วยความยากลำบากอย่างที่คุณหนูนาบอกไปเบื้องต้นว่ามันมีฝนตกลงมาก่อนหน้านี้เรื่องของดินอะไรต่างๆที่มันนิ่มด้วยอะไรด้วย
ใช่ ค่ะ ซึ่งที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ภายในพื้นที่ก่อสร้างโครงการก่อสร้างสถานีหลานหลวงนะคะซึ่ง
อืม ครับ ใช่
เป็นโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะก็มีเครื่องจักรขุดเจาะเสาเข็มมีรถแบ็คโฮจอดอยู่ใกล้กับหลุมเสาเข็มที่เกิดเหตุ
ครับ อืม
ซึ่งมีความลึกประมาณสิบเก้าเมตรนะคะแล้วก็ทราบว่าผู้ที่พลัดตกลงไปเนี่ยเป็นชายอายุประมาณสามสิบสามปีเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษนะก็เป็นตำแหน่งพนักงานทั่วไปที่ดูแลการขุดเจาะอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ ถูกต้องครับ
นะพลัดตกลงไปในหลุมแล้วปรากฏว่ามันมีเรื่องของดินสไลด์ลงไปทับด้วย
ใช่
เพื่อนร่วมงานบอกว่าตอนเกิดเหตุทำงานกันอยู่ ห้าถึงหก คน
อืม
นะคะก็ก็บอกว่าคืออย่างที่บอกว่าพอ มันกำลังจะพักเที่ยงแล้ว
ครับ
นะเกิดจู่ๆก็คือพลัดลงไปแล้วดินก็สไลด์ลงไป บอกเขาบอกว่าตอนที่เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสิบเก้าเมตรตอนนั้นตกใจพอเห็นเพื่อนตกลงไป
อืม อืม
ตกใจทำอะไรไม่ถูกค่ะ
ใช่
นะแล้วก็พยายามที่จะขอความช่วยเหลือ
ครับ
นะแต่ว่าอย่างที่คุณนพรัตน์บอกอะก็มีตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วก็พยายามมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ถอดชุดเครื่องแบบเลยแล้วพยายามที่จะโหนสลิงลงไปช่วยแต่ว่ามันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ
ใช่ อืม ถูกครับ อืม ใช่ ถูกต้องนะครับผมก็คือพยายามแหละทางเจ้าหน้าที่เขาก็มาพยายามช่วยเหลือในเบื้องต้นแต่มันไม่ได้
อืมค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนกลุ่มคนงานเองเนี่ยเขาก็ใช้รถแบ็คโฮในการตักดินที่กองอยู่บริเวณปากหลุมออก เพื่อป้องกันไม่ให้ดินสไลด์ตกลงไปในหลุมเพิ่ม แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็คือรอทางเจ้าหน้าที่จากทางและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยนำอุปกรณ์มาเพิ่มเติมนะครับ ทั้งนี้อย่างที่คุณหนูนาบอกไปอย่างที่เราทราบกันก่อนหน้านี้ว่า เอ่อ คนงานที่ตกลงไปนั้นเนี่ยเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษ ใช่ไหมฮะ แล้วก็ เอ่อ ก็ ทำตำแหน่งก็คือพนักงานทั่วไปแล้วก็เป็น รถด้วยนะฮะ ก็เห็นบอกทำได้เพียงสิบกว่าวันเท่านั้นนะ
อืม ใช่คือหมายถึงว่าคนงานเพิ่งจะมาลงงานตรงเนี้ยนะประมาณสิบกว่าวันนี่แหละหลังเกิดเหตุเนี่ยทางรฟม.ก็มีการออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
อืม ใช่ ถูกต้อง ครับ
เราก็บอกว่าสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเกิดฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องก็เลยเกิดดินสไลด์แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นในครั้งนี้ตอนนี้ทางโครงการเองแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อยู่ระหว่างการเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือคนงานรายนี้
อืม ครับ อืม
อย่างเต็มที่นะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวจะตอนนี้มีการสั่งการให้ที่ปรึกษาผู้รับจ้างเนี่ยเร่งดำเนินการตรวจสอบหาสาเหตุแล้วก็มาตรการป้องกันในกรณีดังกล่าวเพื่อไม่ให้เกิดขึ้น
ครับ
นะแต่ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าตอนนี้ต้องเร่งดำเนินการคือการช่วยเหลือคนงานรายนี้เนี่ยแหละนะคะ
อืม ใช่ครับผม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดนะคะกับทางคุณอนุสรณ์คงเกษานะคะท่านเป็นหัวหน้าชุดคู่ขนานลอยฟ้าอุปกรณ์กู้ภัยรหัสลอยฟ้าหนึ่งศูนย์มูลนิธิร่วมกตัญญูเราจะไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดกันนะคะสวัสดีค่ะคุณอนุสรณ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
สวัสดีครับ ครับ
ค่ะค่ะตอนนี้อยู่ที่เกิดเหตุเลยใช่ไหมคะ
อยู่ครับ
ค่ะค่ะสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะครับ
ค่ะค่ะ
อ่าได้ครับผม
ตอนนี้กำลังติดตามเหตุการณ์ที่หลานหลวงนะคะ
ใช่ อืม ถูกต้องครับ
ตรงจุดที่มีคนงานพลัดตกลงไป
อืม
ในจุดที่มีเรื่องของการก่อสร้าง ค่ะ
ครับ ก็คือตอนตอนนี้นะครับกำลัง
ค่ะ
ครับ
อ่าดำเนินการ อ่าลงแผ่นเหล็กนะครับ เพื่อกันดินสไลด์ลงด้านล่าง
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เพราะเราเรารับแจ้งอ่าจากศูนย์วิทยุนะครับ ประมาณเที่ยงสี่สิบ นะครับว่าว่ามีดินสไลด์ลงไป นะครับแล้วก็มีคนงานตกไปด้านล่างเนี่ยหนึ่งคน
ค่ะ
ครับ
ครับถามถามจากหัวหน้าคนงานความลึกเนี่ยอ่าสิบกว่าเมตรนะครับแต่ยังไม่ยืนยันว่าสิบเท่าไหร่
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็
อืม
พอทางเจ้าที่กู้ภัยแล้วก็ทางเจ้าที่สรพกทมเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
ครับ
ก็เร่งดำเนินการให้การช่วยเหลือนะครับโดยใช้เครื่องจักรหนักแต่การทำงานค่อนข้างยากครับเพราะเนื่องจากด้านล่างเนี่ย ดินเป็นดินเหนียวซึ่งพอเราขุดแล้วเนี่ยดินก็สไลด์ลงด้านล่าง
อืม
แล้วก็ในหลุมดังกล่าวเนี่ยมีทั้งน้ำและโคลน
ครับ
ค่อนข้างขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะ เอ่อ ตอนนี้คือความลึกยังไม่ชัดเจน แต่น่าจะไม่ต่ำกว่า สิบ เมตร ถูกต้องไหมคะ คุณอนุสรณ์
ครับผมอ่าผมผมยังไม่ยืนยันนะครับเพราะว่าอ่าจากหัวหน้าคนงานเนี่ยก็ก็ยังโดยเฉลี่ยความลึกเนี่ยยังไม่ได้แต่สิบกว่าเมตรแน่นอน
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ถามตอนที่ไปถึงตอนแรกเลย หลังจากที่ได้รับแจ้งพอไปถึงปุ๊บ เราสังเกตว่าตรงปากหลุมเนี่ยมันกว้างขนาดเท่าไหร่ แล้วตอนนี้เราดำเนินการสามารถที่จะขุดออกมาได้มากน้อยขนาดไหนอะคะ
เดี๋ยวนะครับปากหลุมเรากว้างเท่าไหร่นะ ปากหลุมไม่ยังเมตรคูณเมตรอย่างเงี้ยปากหลุมว่าเมตรคูณเมตรครับ
โอ้เมตรคูณเมตร
เมตรคูณเมตรนะคะ
อืมฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้มันเป็นการการเจาะการเจาะเสาของเครื่องเครื่องจักรหนัก
ค่ะ
ที่จะเป็นลักษณะเหมือนรถรถแมคโครนะครับแล้วก็จะเป็นแท่งเป็นกลมที่หมุนลงไป
ครับ
ค่ะ
ที่ทำเสาตอหม้ออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
พอเขาถอนเสาขึ้นมาตัวเนี้ยก็คือดินก็สไลด์ลงไป
อืม
ทาง เพื่อนคนงานเนี่ยคว้าตัวไว้ไม่ทัน
อ
อื
ื
ม
ม
นะครับในขณะที่ที่ผู้ที่ตกเนี่ยอยู่ในขณะการทำงานครับ
ค่ะ
ที่รับแจ้งจากเพื่อนคนงานนะครับ
ครับครับนะฮะเอ่อแล้วภายหลังภายหลังเองคุณอนุสรณ์โอเคหลังจากที่ดำเนินการมาก็หลายชั่วโมงแล้วนะฮะมีการปรับแผนหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะสำหรับหน้างานณณเวลานี้ฮะคุณอนุสรณ์
แผนตอนนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ครับ ตอนนี้กำลังดูเพิ่มเติมนะฮะ
ตอนนี้ครับ
ครับผม
นำแผนนำตัวชิปพลายสิบหกเมตรนะครับมาปัดมาปัดเพื่อไม่ให้หน้าดินสไลด์ลงไปด้านล่างนะครับ
ครับ อืมครับ
พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยทาง ท่านป้องกันหนึ่งนะครับทางสวคเนี่ยร่วมกับมูลที่โรจันยูเนี่ยก็จะให้เครื่องจักรหนักก็คือแมคโครแขนยาว
ครับ
นะครับในการที่ต้องขุดลงไปเพราะตอนเราขุดลงมาแล้วเนี่ยโดยประมาณเนี่ยห้าเมตร ห้าเมตรถึงหกเมตร
ครับ
ซึ่งความลึกยังไม่พอจากจากเจ้าจากเพื่อนพนักงานที่แจ้งว่าน่าจะลึกกว่านี้
อืม
ฉะนั้นมันต้องใช้แมคโครที่เป็นแขนยาวกว่ากว่าคันที่ขุดนี้ครับแต่ก็ต้องต้องปัดตัวตัวโดดทิศลงไปก่อนเพื่อการยืนสไลด์ลงมาครับ
อืมตอนนี้ก็ต้องต้องต้องใช้แบบนี้ก่อนแล้วก็
ครับ
ความลึกแสดงว่าอย่างอย่างที่คุณอนุสรณ์บอกไปเบื้องต้นว่ามันน่าจะเกินสิบเมตรแน่นอน
โดยโดยถ้าถ้า
โดยโดยคร่าวๆอะนะ
โดยการทำงานของของพี่ๆแล้วเนี่ย
อืม
น่าจะเสร็จครับ
อื
อืมค่ะ
มครับผม
ตอนนี้ปัญหาอุปสรรคที่ที่เราเห็นชัดเจนคืออะไรคะเรื่องของดินที่มันสไลด์ลงเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ดินครับ ดินสไลด์ลงครับเนื่องจากว่าต้องต้องบอกก่อนว่าฝนตกครับ พอฝนตกเนี่ยพอแมคโครในการเปิดหน้าดินให้กว้างขึ้นเนี่ยดินตัวเนี้ยจะสไลด์ลง ซึ่งซึ่งถ้าดินถนนเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ครับมันสไลด์ลงบริเวณด้านหน้าของพื้นที่พักอาศัยของประชาชนด้วย ซึ่งซึ่งทางวิศวะแล้วก็ทาง เจ้าที่ส่วนต่างๆเนี่ยก็เป็นห่วงเรื่องโครงสร้าง
ครับ
เราเราจึงต้องต้องปักตัวซิปไลน์ลงมาลงลงไปด้านล่างเพื่อกันดินสไลด์ลงมาครับ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
มันยากครับยากมาก
อืม
อืมคุณอนุสรณ์คะจากการทำทำงานตรงนี้นะคะที่อาจจะไปช่วยหลายๆเคสมาแล้วเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ไหมคะ
ครับ
เคยเจอไหมเอ่อมีครับมีที่ว่าดินถล่มลงไปนะแต่แต่อันนั้นเนี่ยจะหน้างานจะไม่ไม่ยากขนาดนี้
อืม
อันนี้จะเป็นดินถนนที่ที่ในการขุดเจาะอยู่แล้วซึ่งเป็นดินเหนียวอยู่แล้ว
ครับ
อืม
แล้วก็พื้นที่ต้องบอกก่อนว่าจำกัดครับพื้นที่จำกัด
ค่ะ
การทำงานยาก
อืม
อืมค่ะ
ครับตอนนี้เราก็ปรึกษาทางวิศวะหลายๆหลายๆส่วนเลยครับเพราะว่าเราต้องทำงานด้วยความหนึ่งเจ้าที่ทุกคนต้องปลอดภัยด้วย
ใช่ค่ะค่ะ
อืมครับ
แล้วก็ตอนนี้ทางการไฟฟ้าเนี่ยก็นำรถเครนเพื่อมาพยุงสายฟ้าด้วยเพราะว่าตอนนี้สายฟ้าต้นหนึ่งเนี่ย อ่าเขาลอยอยู่
ค่ะ
เพราะเนื่องจากดินสไลด์ลงไป
โอ้
อ๋อครับครับ
เหรอคะ เมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าจะมีการพูดคุยกับทางทีมวิศวกรด้วยเนี่ยมีการร้องขอหรือปรึกษาหารือกันว่ายังไงบ้างคะเรื่องของการดำเนินการตรงนี้ค่ะ
นี่แหละครับเราเราเราขอตัวเหล็กตัวนี้ครับที่มากั้นดินนะครับแล้วก็เครื่องจักรใหญ่
อืม
ค่ะ
ที่จะมาปฏิบัติการในครั้งนี้ครับ
อือหือ
แต่แต่ที่ผมถามเขาเนี่ยใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง
ค่ะ
กว่าจะทำตัวนี้เสร็จ
ค่ะโอ้ก็ต้องใช้เวลาทีนี้แน่นอนว่าการขอเวลากับกับกับนาทีชีวิตที่เราก็ต้องลุ้นกันไปตลอดเนี่ยนะมันมัน
อ๋อ ครับ อืม ครับ
มันมันเรามีการ หารือกันว่ายังไงเพิ่มเติมไหมคะว่าให้มันมันอาจจะต้องเร็วกว่านั้นไหมหรือยังไงคะ
อืม
อะไรนะครับขอขออีกทีนะครับ
หมายถึงว่าการขอสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆที่จะมาช่วยเหลือเนี่ยค่ะ
ครับ
กับวินาทีชีวิตนะคะที่มันค่อนข้างจะบีบเหมือนกันเนาะคุณอนุสรณ์ตรงนี้มีการขอสนับสนุนอะไรยังไงเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวนะสัญญาณน่าจะหลุดไป
สัญญาณน่าจะหลุดไปละ
อ่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวคงได้ต่อสายเอาคุณอนุสรณ์อีกทีหนึ่งอ่าแต่ว่าอย่างอย่างที่คุณอนุสรณ์บอกไปอะนะคุณหนูนาคืออุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของดิน
อืม ค่ะ ค่ะ
สองก็คือเรื่องของตัวโครงสร้างที่เราจะเห็นว่าที่ทางเจ้าหน้าที่เองรวมไปถึงทางวิศวกรแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เขาประชุมรวมกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือยังค่อนข้างระวังตรงนี้อยู่
สัญญาณกลับมาแล้วนะคะคุณอนุสรณ์คะ
ครับผม
ค่ะค่ะตอนนี้ก็คือมีการค่ะ
ครับผม ก็คือตอนนี้ทาง
ค่ะ
ครับผมก็มีการประสานเรื่องขึ้นก็คือแมคโครที่เป็นแขนยาว
เชิญเลยค่ะ
อ่ากว่าคันเดิมครับผม
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวกดตัวชิดเหล็กลงไปข้างล่าง
ค่ะ
ครับผม เพราะตอนนี้เราใช้เครื่องจักรสองตัวนี้ทำงานอยู่ ตอนนี้เริ่มทำงานประมาณได้ได้สิบกว่าต้นละ
อืม
อื
อืม
มค่ะนะคะ
ครับครับ
ครับ
ถามนิดนึงค่ะ ความลึกที่เราบอกว่าเรายังไม่ชัวร์ว่าสรุปแล้วตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย มันลึกเท่าไหร่กันแน่เนี่ย มันมีผลต่อการปฏิบัติการช่วยเหลือชีวิตไหมคะ
ดีครับเพราะเนื่องจากที่ที่ผมถามเจ้าหน้าที่คนงานเนี่ยก็คือโดยประมาณเนี่ย
ค่ะ
สิบหกเมตรบางท่านก็เก้าบางท่านก็ยี่สิบสามเนี่ยข้อมูลเนี่ยยังไม่ชัวร์ผมเลยเลยเลยไม่ได้ไม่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 บอกทางทางรายการเพราะว่า
ครับ
อืม
อืม
ถ้า
อืม
มันก็จะไม่ชัวร์
ครับ
ก็
ค่ะ
ครับ
ต้องรอทางส่วนเกี่ยวข้องอีกทีหนึ่งถึงจะสรุปได้ครับว่าความลึกของจริงๆเนี่ยเท่าไหร่
ครับ อ
อื
ื
มค่ะนะคะ
มครับ ครับ
ส่วนพื้นที่ตรงจุดที่ทำงานก็ก็ถือว่ามันก็เป็นพื้นที่ที่จำกัดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับพื้นที่จำกัดครับเพราะตอนที่เขาไหลลงไปเนี่ยเพื่อนคนงานแจ้งว่าเป็นการสไลด์ลงดินแรก
ค่ะ
ถ้าคำว่าสไลด์ลงดินแรกเนี่ยก็หมายความว่าเขาอาจจะลงลึกไปถึงด้านล่างเลยหรือตรงกลางอะไรครับตอนนี้ก็ยังยังประเมินแน่ชัดไม่ได้
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็การทำงานที่ที่มันจะลำบากอีกก็คือด้านล่างเนี่ยมีน้ำจากจากท่อระบายน้ำต่างๆเนี่ยขึ้นมาตลอดเราใช้เครื่องเครื่องสูบน้ำเนี่ยสูบน้ำออกตลอดเวลา
ค่ะ
ครับ
ครับ
คือถ้าเราดูด้วย
อืม
มีทั้งเหนียวทั้งนะฮะ
สายตาหรือว่า คุณคุณอนุสรณ์ถ้าเราดูด้วยสายตาหรือว่าด้วยด้วยด้วยประสบการณ์การเข้าไปช่วยเหลือตรงเนี้ย จากตรงที่เกิดเหตุมันมีช่องทางที่จะให้คนที่พลัดตกลงไปได้ได้หายใจไหมคะ
อืม
มีอากาศหายใจไหมคะ
ตอนนี้ครับถ้าถ้าผมมองข้างล่างไม่มี
ไม่มี
ข้างล่างไม่มี
อืม
แต่แต่พวกเอ่อด้วยด้วยทางเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายครับก็ก็ยังสอบถามอยู่ว่าแปลนด้านล่างเนี่ย
ค่ะ
มีอุโมงค์ไหมมีท่อระบายน้ำไหม
ค่ะ
ตอนนี้กำลังกำลังถามผู้ผู้ที่เกี่ยวข้องกันอยู่ครับเราภาวนา
อืม
อืม
ว่าถ้าเกิดมี
ค่ะ
เรายังมีความหวังเล็กๆอยู่พวกผมทุกคนก็ยังหวัง
อืม
อ๋อ
นะครับก็ต้องต้องเร่งเร่งทำงานกันทุกทุกภาคส่วน
ครับครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ได้ค่ะนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
อืม
ขอบคุณมากนะคะ คุณอนุสรณ์
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับคุณอนุสรณ์ครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ อ่ะก็เป็น ความคืบหน้าด้านหนึ่ง
ค่ะ
คือจากหน้างานเลยทางคุณอนุสรณ์เองเขาอธิบายให้เราเห็นภาพเหมือนกันว่าโอเคคือพออย่างที่บอกไปว่าผู้ที่พักพัดตกลงไปเนี่ยก็คือโดนดินสไลด์แรก
อืม
อ่าหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามันมันมี ดินที่ตามหลังมาเนี่ยสไลด์เข้าไปอีกมันก็จะเป็นอุปสรรคแต่ทีนี้ก็คงจะต้องไปดูกับเรื่องของโครงสร้างกับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องว่าด้านล่างเนี่ยถ้ามันมีเรื่องของท่อระบายน้ำอะไรเพิ่มเติมมันก็อาจจะมีความหวังอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะมันก็ <coughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแบบอุปสรรคต่างๆก็เราเห็นจากภาพภาพที่ออกมาเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะเห็นเห็นแล้วว่ามันมีอุปสรรคหลายด้านเหมือนกันนะคุณหนูนา
อืม
อืมนะฮะครับผม
ใช่ค่ะนะคะอ่ะ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวคงจะได้ เอ่อ ติดตามกันต่อไปก็ภาวนาว่า
ครับ
คือตอนนี้เราก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่ยังพูดได้ไม่เต็มปากเนี่ยก็คือยังไม่ได้รับคำยืนยันจากทางทีมวิศวกร
อืม
ว่าแปลนตรงนั้นเนี่ยสรุปแล้วข้างใต้เนี่ยนอกจากการที่จะขุดเจาะลงไปแล้วมันมีอะไร อีกหรือเปล่าที่อาจจะทำให้ถ้าเขาตกลงไปละเขาน่าจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
อืม ครับ
หรือมีจุดที่ไปพักอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแหม
อืม
เรื่องของอากาศหายใจมันก็ถือว่าค่อนข้างลำบากเหมือนกันแต่ว่าเราก็
ใช่
ภาวนานะขอให้ปลอดภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแข่งกับเวลาอยู่ในตอนนี้เลยนะคะอ่ะนะคะเดี๋ยวดูอีกเรื่องนึงปิดท้ายแล้วกันเนาะ
ครับ ถูกต้องครับผมใช่ครับ ครับผม
วันนี้ดิฉันไปเห็นข่าวคือแต่ละวันเนี่ยจะมีเรื่องของการแถลงเกี่ยวกับการจับ
อืม ครับ
กลุ่มเรื่องของยาเสพติด
อะฮะ
นะคะก็จะจับได้หลายรูปแบบแหละทั้งการขนมาบ้างทั้งการสืบขยายผลอะไรต่างๆมากันทุกวิถีทางแต่ว่าส่วนหนึ่งเราจำกันได้ไหม
ถูก ใช่ อืม
นะคะคือเรื่องของการตั้งด่าน
อา
การตั้งด่านนะคะตอนนั้นมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันไม่ได้มีเรื่องของการตั้งด่านเลยแล้วก็มีคนก็อาจจะมาแบบว่าว่าเฮ้ยฉันอยากให้การตั้งด่านเนี่ยมันกลับมานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกวดขันวินัยจราจรหรือแม้แต่มันก็สามารถที่จะตรวจจับจับกุมผู้ที่อาจจะกระทำผิดได้ในหลายๆอย่างเหตุอาชญากรรมหรือยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม ถูก อืมครับ
ซึ่งปัจจุบันเราจะเห็นว่าหลายๆจุดก็จะมีเรื่องของการตั้งด่านอยู่นะคะ
ถูกต้องก็ตั้งด่านในที่นี้ก็คือ อา โอเค เกี่ยวกับเรื่องของวินัยจราจร
ค่ะ
เรื่องของงานป้องกันและปราบปรามก็ต้องมี เพราะว่าอาชญากรรมอะ เราก็ยังเห็นว่าเรื่องของการลักลอบจับกุมยาเสพติดมันยังมีอย่างต่อเนื่อง
ใช่
อืม
ซึ่งข่าวที่จะมาเล่าให้ฟังนี้ก็เป็นผลมาจากการตั้งด่านนี่แหละ
ครับ อืม
เป็นการตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์แล้วปรากฏว่าเจอผู้ชายสองคนขับรถเก๋งมาแล้วก็มีลักษณะแบบว่ามันก็ต้องสงสัยไงคนเราอ่ะมันทำผิดอ่ะมันก็ต้องมีอะไรที่เป็นพิรุธให้เจ้าหน้าที่เขาจับได้แล้วแหมไม่งั้นพี่เขาจะมาเป็นตำรวจได้เหรอ
ครับ อืม ใช่ ถูกครับ ถูกครับ
ใช่ไหมปรากฏว่าเจออะไรรู้ไหมยาบ้าค่ะไปซุกอยู่หลังรถเก๋ง
อะฮะ อืม
เกือบเท่าไหร่อ่ะ
เกือบ ๆ สองแสน ได้นะ
เออเกือบเกือบสองแสนเมตรได้
ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณสักตีสามครึ่งของวันที่สิบแปดพฤษภาคม
อืม
นะคะก็วันไหนล่ะเมื่อคืนนี้แหละ
วัน ใช่ ๆเมื่อคืนเมื่อเมื่อคืนวานนะครับก็เป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการ
เออเมื่อคืนเมื่อคืนวาน ใช่
หนึ่ง กองกำกับการ หนึ่ง กองบังคับการตำรวจจราจรเนี่ย ก็ตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์
ค่ะ
อ่า เพื่อลดแล้วก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุบนทางถนน
ค่ะ
บริเวณแถวหน้าปั๊มน้ำมันบนถนนสุวินทวงศ์ในเขตมีนบุรี
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้มีการเรียกตรวจรถยนต์คันหนึ่งหมวดจังหวัดทะเบียนราชบุรี ก็ภายในพบชายสองคนลักษณะท่าทางมันมีพิรุธนะฮะ
เออ
อ่ะ จึงได้ขอตรวจสอบเรื่องของบัตรประชาชนหน่อย
ขอดูบัตรหน่อยขอดูบัตรหน่อย
อ่ะ พบว่าทั้งสองก็มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ทางภาคใต้ ซึ่งมันมีความขัดแย้งกับป้ายทะเบียน ก็ป้ายทะเบียนราชบุรี
เออ
นะที่ขับมา ประกอบกับไม่สามารถตอบคำถามเกี่ยวกับรถยนต์ที่ขับขี่มาได้
ตอนแรกก็ไม่ได้มีอะไรละก็เรียกตรวจเฉยๆ
เออ <chuckles> ใช่
อ่าโอเครถทะเบียนราชบุรีอ่าเดี๋ยวๆขอดูหน่อยคือเวลาไปดิฉันก็เคยเจอขอดูใบขับขี่หน่อยครับขอดูบัตรประชาชนหน่อยอะไรเงี้ยเราก็บริสุทธิ์ใจแล้วก็ยื่นให้เขาก็ดูอะไรเงี้ยแต่พอปรากฏว่าพอดูแล้วเจ้าหน้าที่เขาเริ่มมีความเอ๊ะไปเรื่อยๆใช่ไหม
อืม อะฮะ ให้ดู อืม อืม ๆใช่ครับ
เอ๊ะไปเรื่อยๆก็เลยมีการถามคำถาม
ครับ อะฮะ
ถามคำถามยิงคำถามไป
ครับ
ปรากฏว่าทีนี้ตอบไม่ได้ไง
อืม
ยิ่งถามไปก็ยิ่งตอบไม่ได้ละ
ก็เอ๊ะไปหลายอ่ะ
เออ
ก็เลยสุดท้ายก็ทำการตรวจค้นรถคันดังกล่าวพบยาบ้าจำนวนนะฮะที่นับได้คือ
ค่ะ
หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน เม็ด
โอ้โห
ซุกซ่อนอยู่บริเวณกระโปรงท้ายรถฮะ
นั่นไง
อืม
เจอเป็นมัดๆแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
ก็ไม่รอด แล้วก็ผู้ต้องหาทั้งสองก็ยอมรับกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับ
ว่ายาเสพติดดังกล่าวเนี่ย
อืม
เป็นของพวกเขาเองค่ะ
ครับ
ร่วมกันเดินทางไปรับมาจากพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
อืม
มีผู้นำยาเสพติดมาทิ้งไว้ริมถนน และตัวเองจะนำยาล็อตเนี้ยไปส่งต่อยังจุดนัดหมายในพื้นที่เขตหนองจอก
ครับ
ก็คือที่ขับผ่านมาเจอด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์นี่แหละ
โอ้ ครับ
จากนั้นก็เลยคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายส่งพนักงานสอบสวนสน.สุวินทวงศ์
ครับ
เพื่อขยายผลแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
อ่าใช่ถูกต้องฮะทั้งนี้เนี่ยเห็นบอกว่าพลตำรวจโทนิธิธรจินตกานนท์ผู้บัญชาการศึกษานะฮะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าทางท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็คือพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรง
นี่ค่ะ ค่ะ
นะในฐานะท่านเป็นผอ.ศูนย์บริการศูนย์บริหารงานจราจรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้ชื่นชมไปยังทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรที่ปฏิบัติหน้าที่โดยใช้ไหวพริบนะในการสังเกตพฤติกรรมของต้องสงสัยจนนำไปสู่การจับกุมผู้กระทำความผิดไว้ได้
ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ ถ้าเกิดว่ายาเสพติดแล้วนี้ถ้าคิดแค่ว่า
อืม
อ่ะ โอเค คือเขาก็ไม่ได้ทำผิด เขาก็เป่า เขาก็ไม่ได้เมาไง
ก็ไม่ได้เมา
เออ แต่เขามียาเสพติดกับ สองแสนเม็ดอยู่ข้างหลัง แล้วประเด็นคือว่าจากป้ายทะเบียนรถจังหวัดราชบุรีกับบัตรประชาชนที่อยู่ภูมิลำเนาอยู่ทางภาคใต้
อืม ครับ มันก็เอ๊ะกันแล้ว
จนนำไปสู่คำถามอื่นๆ แล้วปรากฏว่าแสดงพิรุธตอบไม่ได้
อืม อืม ครับ
ก็เลยนำมาสู่การเนี่ยขอตรวจค้นหน่อยละกันนะเออ
ใช่ ขับไปหลายพื้นที่ด้วยฮะ
ใช่ ขอตรวจค้นหน่อยละกันสุดท้ายถ้าเกิดสมมุติว่าสมมุติว่าถ้าเราแบบ
อืมอืม ครับ
ถ้าเจ้าหน้าที่อ่ะเขาไม่ได้เอ๊ะอ่ะหรือไม่ได้แบบตรวจค้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็อ่ะโอเคปล่อยไป ยาเสพติดล็อตนี้มันก็จะหลุดออกไป
ถูก
ใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาการแถลงเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องของยาบ้านะ
เออ อืม
ไอซ์เคตามีนหรือว่ายาเสพติดชนิดต่างๆเนี่ยเรายังเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่เองเขาจับกุมได้ตลอดนะ
ค่ะ ค่ะ
เออในไม่ไม่ว่าเฉพาะตามแนวชายแดนหรือว่าอะไรก็ตามเถอะ
ค่ะ
มีจับแถลงทุกวันนะคุณ
ใช่
อืม
ใช่นะอ่ะ
ครับผมอ่า
ปิดท้ายกันอีกเรื่องนึงเป็นความคืบหน้าเพราะว่าเรื่องนี้ต้องบอกความคืบหน้าหน่อย
ได้ฮะ
เพราะเมื่อตอนเที่ยงนะมีการรายงานไปนะคะ
อืม ครับ
ก็คือมีการมีครูสาวของโรงเรียนแห่งหนึ่งเขาโพสต์คลิป
ครับ
เป็นคลิปที่ระบุว่าผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยสั่งให้นักเรียน
อืม
ไปเชิญธงชาติ
ครับ
ในช่วงเช้าของวันที่ สิบหก ก็คือเปิดเทอมนี่แหละ
อ่า
ท่ามกลางสายฝนที่มันตกลงมาอย่างหนัก
ครับ
นะคะเราก็เลยเป็นดราม่าว่าเฮ้ยทำไมอ่ะในเมื่อฝนมันตกหนักขนาดนี้
ครับ
กับบางสถานการณ์อ่ะคือเราก็รู้แหละว่าโอเคเราเวลาเราไปโรงเรียนสมัยเราเป็นเด็ก
อืม
ก็ถูกเราก็ต้องมันก็ต้องมีการร้องเพลงชาติหรือว่าเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาอะไรเงี้ยอันนี้เราเข้าใจแหละแต่ณสถานการณ์นั้นคือ
ใช่ ถูกต้องครับ
เด็กก็เด็กตัวน้อยๆเลยนะแล้วฝนมันตกหนักมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
ก็เลยอาจจะแบบว่ามองว่าเฮ้ยมันจะต้องมันควรจะยกเว้นได้ไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ก็เลยเป็นดราม่าขึ้นมาแล้วก็พอคลิปนี้มันถูกเผยแพร่ออกไปอะไรเงี้ยก็มีการแชร์กันว่าผอ.
ครับ อะฮะ
โรงเรียนเนี่ยให้เด็กเชิญธงขึ้นเสาท่ามกลางสายฝนที่ตกอย่างหนักเลยนะนะปรากฏว่าทั้งผู้ปกครองเองหรือว่าหลายๆคนเองที่ติดตามข่าวก็ก็บอกว่าเอ้ยก็รู้สึกเหมือนกับไม่พอใจ
อืม ครับ อืม
กับคลิปนี้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชุมพรเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
พอหลังจากมีดราม่าตรงนี้ขึ้นมาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ปกครองเขาจะไปรวมตัวเลยนะ
อืม
จะไปเหมือนขับไล่ผอ.คนนี้ให้ออกจากโรงเอ่อโรงเรียนเลย
ครับ อะฮะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็มีความเคลื่อนไหวจากผู้อำนวยการโรงเรียนท่านนี้นะ
เป็นไงบ้างคุณ?
ก็มีการไปโพสต์ Facebook อะไรอย่างเงี้ยสั้นๆก็คือเหมือนประมาณว่ายอมรับว่าเขาเนี่ยตัดสินใจผิดพลาดให้นักเรียนเชิญธงชาติขึ้นเสา
ครับ อืม ครับ
แล้วก็พร้อมที่จะขอโทษทุกฝ่ายขอโทษทุกคนที่
อืม
เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ประมาณว่าที่ที่โพสต์นะบอกวันนี้ดิฉันได้เข้าพบผู้ปกครองของนักเรียนทั้งสามและกล่าวขอโทษอย่างจริงใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
วันนั้นเป็นวันเปิดเรียนวันแรกก็เลยอยากให้ทุกอย่างออกมาเรียบร้อยจึงตัดสินใจให้นักเรียนออกไปเชิญธงแม้จะมีพานโรงกางร่มให้นักเรียนสามคัน
อืม ครับ
และนักเรียนก็อยู่ในสายตาผอ.ตลอดแต่นั่นเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากๆดิฉันเสียใจและขอน้อมรับผิดทุกประการนะคะแล้วก็บอกว่าสุดท้ายนี้ต้องขอโทษทางเด็กนักเรียนผู้ปกครอง
ครับ อืม
และขอโทษคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านอีกครั้ง
ครับ
ที่ทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียงขออภัยเป็นอย่างสูง
อืม
แต่ว่าปรากฏว่าล่าสุดก็มีความคืบหน้า
ครับ
นะคะมีการสั่งย้ายผอ.โรงเรียนท่านนี้
อืม
ออกนอกพื้นที่แล้วนะคะแล้วก็ตั้งกรรมการสอบ
ครับ อะฮะ
นะปมบังคับนักเรียนตากฝนไปเชิญธงชาตินี่แหละก็เห็นบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ประเด็นนี้นะ
ครับ อะฮะ
คือคือหลังจากมีประเด็นดราม่าออกมาก็บอกว่าเหมือนกับว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอย่างอื่นด้วยในหลายๆประเด็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันนี้ทางเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเลขาธิการกพฐก็เลยสั่งการให้ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพรเนี่ยออกนอกพื้นที่โรงเรียนแล้ว
อืม ครับ
นะคะนะก็เดี๋ยวจะเร่งสอบข้อเท็จจริงให้เร็วที่สุดเบื้องต้นก็คือบอกว่าใช้ดุลยพินิจไม่เหมาะสมนะคะ
อืม
เนี่ยแหละค่ะก็เดี๋ยวก็ตั้งคณะกรรมการสอบกันต่อไปนะคะก็บอกว่าตรวจสอบเบื้องต้นแล้วว่าเออเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าแม้ว่าจะผู้อำนวยการจะออกมาขอโทษแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็สั่งย้ายออกไปก่อนนะสั่งย้ายออกไปก่อน
ครับ อืม ครับ ก็ต้องมีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงให้มันแบบเรียบร้อย
คือที่บอกว่าใช้ดุลยพินิจในการจัดการที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็คือก็มองว่าโอเค ระเบียบในการเชิญธงชาตินั้นเนี่ยก็เข้าใจว่าต้องการสอนให้เด็กเนี่ยมีวินัย
อืม ครับ
เคารพรักในสถาบันหลักของชาติแต่ว่ากรณีเนี้ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยเหตุไม่ปกติก็คือฝนตกหนักมากเลยนะคะถือเป็นกรณียกเว้นที่ไม่ต้องเชิญธงชาติในเวลานั้นก็ได้
อืม ครับ อะฮะ อืม
หรือหากฝนหยุดแล้วค่อยไปเชิญธงชาติภายหลังก็ได้
ครับ
ดังนั้นมองว่าผู้อำนวยการท่านนี้เคร่งครัดมากเกินไปไม่มีความยืดหยุ่นไม่ได้ดูความเหมาะสมนะคะก็อย่างที่บอกว่าสั่งย้ายออกนอกพื้นที่แล้วเดี๋ยวตั้งกรรมการสอบ
อืม ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ต้องสอบถามเหตุผลนั่นแหละแต่ประเด็นก็คือว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ทราบมาว่าท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านเนี้ยก็ไม่ได้มีก็คือก็ไม่ได้มีแค่ประเด็นนี้แต่มีปัญหากับครูแล้วก็นักเรียนในโรงเรียนในหลายประเด็นเลยนะคะเดี๋ยวจะต้องไปสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนั่นเองนะคะก็เอาความคืบหน้ามาให้ทราบว่า
อืมครับ อ๋อ อืม
ตอนนี้ก็คือเขามีการสั่งย้ายไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวตั้งกรรมการสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ อืม
อืมนะคะอ่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นยำข่าวในวันนี้นะคะอ่ะพรุ่งนี้มีประเด็นข่าวอะไรเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อค่ะขอบคุณคุณตั้มค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม ขอบคุณคุณหนูนาครับ ขอบคุณคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับผม
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ